ครับตอนนี้เราก็จะมีการ ผ้าดิบนะครับบริจาคให้กับผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวแถวแถบมัณฑะเลย์นะครับ แล้วก็ หลายเมืองครับมัณฑะเลย์สกายมิจินานะครับอังเมืองอังวะเนปิดอนะครับค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผม ซึ่งผ้าดิบตรงนี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับ ที่ไปบริจาคเพื่อห่อศพนะครับผมเวลา ทางเขาค้นหานะครับเจอศพนี้แล้วก็เป็นผ้าดิบนะครับแล้วก็ส่งเพื่อไปบริจาคกันนะครับผม ที่เป็นของบริษัทผมนะ บริษัทพารากอนบริษัทพารากอนนี้ก็อยู่ในเมืองย่างกุ้งนะครับในเขตดโกเซกัน
เดี๋ยวต้องเขียนภาษาพม่าใน
อ้าวครับกับหาง
แต่ว่าในกระดาษ